สบายดีลุงเออสบายดีขอทำแน่ทำมาทางน,นั้นไปทางได้ตั้งแต่คอยมายยนะอายู่นี่นะคนทางน้อยู่นเก้ามันเปิดไปไซดอกรทางสร้างโลโลเลยเลยโอ้ขอประคองใจเราหน่อยเจ้าเด้ออันลุงมีบ่อน,น้ำกินมีมีมีๆๆจะเอาน้ำสร้างวะ่ะน้ำส้มหรือน้ำวนหวานหานรือน้ำปลาแดกหรือว่าน,น้ำเนี่ยว ลูกเอาอยังก pues you know, so you know, oh, oh, ็ได้เดี๋ยวเไปเอาเด้อเอานำมันคือเคมแทลุงก็เคมนแหละนี่จะว่าเอาน้ำอีหยังก็ได้ข่อยก็เอาน้ำเงียวแหละไปให้เจ้าเอาอีงน้ำเงียวข่อยกินเป็นอีหยังมันก็เป็นน้ำคือกันอยู่ประเทศลาวเฮานี่ฮ้อนๆเนาะฮ้อนหแหละนี่บ่เปิดพัดลมเจกลองเปิดพัดลมตอันลุงมีเขากินบ คิวเขานมาลงทางเนี่ยหิวหิวจบก,กระเห็นอยู่คอยแปลงรถนี่ยังไม่ทันแล้วนี่ยจะเคลื่อนสีแล้วคอนั่นคอนี่อยู่เมา่อเมืม่อเมื่อไปสอสอวนว่าไห้สัตน้ำอเมื่อก็ได้บอกว่าอ้รถ,รถก็โแล้วเนี่ยจะเคลื่อนสีแล้วแซงรถแซงหลามเน,น,นี่ อะไรกมาสอมาสอบคอยังบ่เล <c oughs> ่าคอยังยั้บ่เล่ขอสุดติ่โอ้โ <c> ห <oughs> <c oughs>